สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง S&N Channel นะครับวันนี้คลิป EP 14 สำหรับร้านกาแฟนะครับเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหาร 88 คาเฟ่นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นร้านอาหารอีสานสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเปิดใหม่อยู่ตรงแถวแถว กองบิน 21 นะครับผมอยู่บ้านนาควายนะครับผมตามหมุด GPS เลยนะครับผมก็จะน่าติดตามน่าชมและน่าชิมน่ามาขนาดไหนนะครับไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับป้า
S&N Channel.
ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับผมก็เป็นสไตล์เหมือนญี่ปุ่นนะครับเหมือน EP ที่ 13 ที่เราไปถ่ายกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสั่งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารก่อนนะครับผมเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ เป็นน้องๆมานะครับ มาสั่งอาหารกัน ขออนุญาตนะครับ ก็ ระหว่างรอก็ ดูร้านข้างๆก่อนนะครับตามคิว ในร้านนะครับ บรรยากาศนะครับผมด้านในนะครับแอร์เย็นสบายนะครับ
เค็มมาก เอากลางๆดีกว่า
ก็เราก็ไม่ได้พบกันประมาณ 1 เดือนนะครับสำหรับ ช่องของเรานะครับเนื่องจากว่า งานผมเยอะแล้วก็มีธุระเยอะนะครับเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะครับผม ก็ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 14 แล้วนะครับสำหรับ ช่อง S&N Channel นะครับ ร้านกาแฟ EP ที่ 14 นะครับร้าน 88 คาเฟ่นะครับ ระหว่างรอกาแฟนะครับก็ เมื่อสักครู่ไปดูเมนูมานะครับก็มี อาหารมากมายนะครับสำหรับอาหารอีสานอาหาร ตามสั่งรวมไปถึงเครื่องดื่มนะครับก็ตามเมนูตามภาพด้านข้าง เช่นเคยนะครับทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะครับ ขออนุญาตรอกาแฟก่อนนะครับเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ ก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว พาเดินดูรอบๆนะครับผมสักหน่อยนะครับเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ1แก้วนะครับผม จะเดินดูรอบๆนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นนะครับ น้ำพุร้อนนะครับผม พุร้อนนะครับ สวยงามนะครับผม ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับที่ตั้งอยู่นะครับแถว กองบิน21นะครับบ้านนาควายนะครับตาม GPS นะครับที่ได้แจ้งไปนะครับปักหมุดมาได้เลยนะครับ เราก็อยู่ด้านบนนะครับบรรยากาศด้านบนนะครับ ภาพมุมสูงนะครับ ก็อย่างที่แจ้งนะครับมีอาหารอีสานนะครับมากมายนะครับ แต่สถานที่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับก็ แปลกในอีกแบบหนึ่งนะครับหากเพื่อนๆชอบสไตล์นี้นะครับอย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง S&N Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ EP ที่ 14 นะครับร้านกาแฟร้าน 88 คาเฟ่นะครับ จอดรถตรงนั้นได้เลยนะครับ ขออนุญาตทานกาแฟก่อนนะครับ หลังจากไปนั่งพักสักครู่นะครับผมนะตรงนู้นนะครับก็เดี๋ยวพาเดินดูอีกนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวก็ ไปทำธุระต่อนะครับคลิปนี้ก็ไม่มากมายอะไรนะครับผม ครับ พาไปดูเมื่อกี้นะครับผม ร้านเล็กๆนะครับผม ไปดูอันนี้ ไปดูตรงนู้นอีกสักหน่อยนะครับ นะครับผม นี่ก็จะเป็นปลานะครับผม อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนที่มาชมคลิปเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ช่อง S&N Channel นะครับ มีน้องๆนักศึกษามาเที่ยวนะครับ นี่ได้เป็นห้องประชุมนะครับทุกคนห้องประชุมแล้วก็ห้องทานข้าวด้วยครับ เดี๋ยวไปดูนิดหน่อยนะครับผม ห้องอาหารนะครับ เพื่อนๆที่จะมาทานอาหารก็มาห้องนี้ได้เลยนะครับ พนักงานต้อนรับดีมากนะครับ โอเค จะไปอีกด้านหนึ่งนะครับไป รู้สึกว่านะครับร้านนี้นะครับจะเป็น ช่องของเรานะครับ มาถ่ายเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่นี่นะครับ เปิดมาไม่นานนะครับ ยังไม่ถึง2 เดือนด้วยซ้ำมั้งครับ นะครับผม มีน้องๆมานะครับผม88คาเฟ่นะครับ เอาไปแค่นี้นะกันนะครับทุกคน กันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิป ร้านกาแฟ EP ที่ 14 นะครับร้าน 88 คาเฟ่นะครับก็เป็นร้านอาหารอีสานสไตล์ญี่ปุ่นนะครับหากเพื่อนๆนะครับที่อยากจะมานะครับแนะนำปักหมุด GPS เข้ามาได้เลยนะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง S&N Channel นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับว่าจะเป็นร้านกาแฟและก็การท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็อีกคลิปมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนไปแล้วนะครับวันนี้ถ่ายทำให้ชมเล็กน้อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม